ที่สุดเลยครับพี่น้องครับ เรื่องราวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับ ที่กำลังเป็นขวัญใจแม่ๆ และก็แม่ๆ ครับ ตามรักตามเชียร์ ตามซัพพอร์ต ตามให้กำลังใจนะครับ กับลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต เยอะและก็มากมายอยู่ในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องฮะ ล่าสุดครับ ทางห้างโรบินสันสุรินทร์ครับ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องไรอัลครับ เป็นที่ทราบกันดีใช่ไหมครับว่า เมื่อวันที่ 5 นะครับ เมษาที่ผ่านมาเนี่ย ไรอัลกาจบัณฑิตครับ ได้ไปงานมินิคอนเสิร์ตครับ ทางห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ ไปมอบความสุขให้เหล่าบรรดาแม่ๆ FC แฟนคลับทางโซนอีสานใต้นะครับ ได้ม่วนซื่นโฮแซวกันแบบอิ่มหนำสำราญเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งนี้ครับทางห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับ ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ถึงน้องไรอัลไว้แบบไหนนะครับ ไปฟังกันดูสักเล็กน้อยครับพี่น้องครับ แม่น่าภูมิใจมากๆ เลยนะครับ เมื่อบ่กี่นาทีหรือว่ากี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ล่ะนะครับ ทางเพจห้างโรบินสันครับ สุรินทร์นะครับ ได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับ วันที่ 5 เมษายน 2568 โรบินสันสาขาสุรินทร์นำทีมโดยคุณสมยศแก้วสว่าง ผู้จัดการสาขาและบริษัทซาบีน่า ฟาร์อีสท์ จำกัด จัดกิจกรรมโรบินสัน X ซานีน่า มินิคอนเสิร์ต ไรอัลกาจบัณฑิตครับพี่น้องครับ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 โรบินสันสาขาสุรินทร์นะฮะ งานนี้มีแต่ความสนุก รอยยิ้ม เสียงหัวเราะนะฮะ และความอบอุ่น ขอขอบคุณแฟนคลับและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า โรบินสันสาขาสุรินทร์ ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ได้ติดโพสต์นะครับ โอ้โห กับกิจกรรมในวันงานด้วยนะครับ น้องไรอัลนะครับ ช่วงร้องเพลง ช่วง ถ่ายรูปกับผู้จัดการสาขานะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ประทับกับ ต้องบอกเลยครับว่า ภาพแห่งความทรงจำ ภาพแห่งความประทับใจอีกหนึ่งเวทีของไรอัลกาจบัณฑิตกับมินิคอนเสิร์ตซาบีน่าครับ ที่ห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับ งานนี้ก็ท่ามกลางเหล่าแม่ๆ นะครับ กับ FC แฟนคลับนะครับ ที่เข้าไปให้กำลังใจน้องแบบเยอะแยะเลยนะครับ เนาะ กับการเปิดตัวนะครับ กับการเปิดตัวของไรอัลก่อนที่จะขึ้นเวทีนะครับ ในวันนั้นนะครับ จำได้เนาะ ว่าเพลงที่น้องเลือกขึ้นมาเปิดหัวเนี่ย นั่นก็คือเพลงหนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ เนี่ย ซึ่งเป็นผลงานเพลงเพราะๆ อีกหนึ่งงานเพลงครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า เลือกเพลงเอามาเปิดหัวเนี่ยนะครับ กับวันนั้นเนี่ยน้องไปแสดงอยู่ที่ในโซน ต้องบอกเลยนะครับว่าโซนอีสานใต้เนาะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ สังเกตหลายๆ เวทีนะครับ หลายๆ คอนเสิร์ตนะครับ น้องจะเลือกเพลงครับ จะเลือกเพลงให้เข้ากับสถานที่ที่จะแสดงนั้นๆ นะครับ อย่างมาโซนอีสานนะครับ น้องจะเลือกในเพลงเกี่ยวกับอีสานอีสานขึ้นมาร้องมอบความสุขด้านหน้าเวที เพื่อให้สอดคล้องเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเวทีที่แสดงอยู่ที่อีสานนะฮะ สังเกตหลายๆ เวทีเนาะนะครับ น้องจะเลือกเพลงให้เข้ากับท้องถิ่นที่น้องไปแสดงนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่า วันที่ 5 ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุขนะครับ เหล่าบรรดาแม่ๆ FC แฟนคลับเนี่ย ก็ไปรอน้องตั้งแต่หัววันเลยทีเดียวนะครับ และก็สิ่งที่ยืนยันหรือว่าสิ่งที่จะทำให้ฮะ ไรอัลเนี่ย ได้กลับมายืนเวทีของงานซาบีน่าเนี่ย ทางสุรินทร์นี่แหละ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมว่าน่าจะมีโอกาสนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็คือห้างโรบินสันนะฮะ ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้อง ออกมาแชร์ภาพ โพสต์ภาพครับ กับวันงานกับวันกิจกรรมครับ ที่ประทับใจ ต้องบอกนะครับผมว่าผู้จัดการเองเนาะ ผู้จัดการสาขาเอง ทีมงานผู้บริหารบอร์ดบริหารนะครับ ของสินค้าของแบรนด์นั้นๆเนี่ย คงจะมีความสุข แล้วก็มองเห็นศักยภาพว่าไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ หรือว่าถ้าเอาไรอัลกาจบัณฑิตมาเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแขกผู้เข้ามาจับจ่ายซื้อของ หรือว่าจะเป็นได้ผลประโยชน์จากเหล่าที่แม่ๆ FC แฟนคลับที่ตามไปรักตามไปเชียร์น้องเนี่ยนะฮะ เข้าไปจับจ่ายซื้อของเยอะนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าสินค้ามันมีเรตติ้งต่อสินค้านะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารมองเห็นในศักยภาพของไรอัลกาจบัณฑิต ถึงได้เชิญครับไรอัลไปมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของน้องที่ได้มาโซนอีสานใต้ใช่ไหมครับ งานซาบีน่าที่สุรินทร์ หวังว่าครับ ครั้งหน้า งานหน้านะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ คงจะมองเห็นศักยภาพของน้องอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ น้องไรอัลไปแสดงครับ สามารถเรียกแขกได้นะครับ เรียกกำไรนะครับ เรียกเรตติ้งให้กับสินค้าให้กับสถานที่นั้นๆได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ไรอัลเป็นเนาะนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณครับกับห้างสรรพสินค้านะครับ ทางโรบินสันสุรินทร์ด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสให้น้องไรอัลได้ไปมอบความสุขให้กับแม่ๆทางโซนอีสานใต้ ครั้งหน้าคงได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ เอ้า แม่ๆครับ มีความคิดเห็นแบบไหน เม้นพูดคุยทักทายใต้คลิปกันได้นะครับ กับภาพวันนั้นนะครับ กับความประทับใจกัน สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากมายที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ